อืมอร่อยมาก ไอศครีมที่ทานแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ เพราะนี่คือไอศครีมข้าวโอ๊ต ทุกคนจำได้ไหมคะ ไอศครีมข้าวโอ๊ตเคยเป็นไอศครีมที่ทำให้เป้ได้จานที่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะเป็นเมนูอื่นไม่ได้นอกจากไอศครีมข้าวโอ๊ตค่ะ อยากรู้วิธีทำไหมคะ ตามไปดูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Jessiescape Channel ครั้งแรกในการทำไอศครีมของ Jessiescape Channel นะคะ แน่นอนจะต้องไม่ธรรมดาค่ะ อย่างที่เป้บอกเมื่อกี้นะคะ เป็นสูตรที่ได้รับการการันตีมาจากการแข่งขันแล้วนะคะ กรรมการนะคะชมแล้วชมอีกนะคะ บอกเลยว่าวันนี้พิเศษมากๆค่ะ แต่หลายๆคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอศครีมที่เป้ทำในรายการอะอาหารเพื่อสุขภาพแบบนี้มันจะเข้ากับขนมหวานอย่างไอศครีมได้เหรอคะ หลังจากดูคลิปนี้จบเพื่อนๆลองเอาไปทำดูรับรองจะติดใจค่ะ และแน่นอนนะคะมาถึงจุดนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแล้วถ้าไม่มีเครื่องทำไอศครีมจะทำได้ไหมบอกเลยนะคะ วันนี้ต้องดูให้จบนะ เพราะว่าใครที่ไม่มีเครื่องไอศครีมที่บ้านนะคะ ก็สามารถทำง่ายอย่างชิลๆเลยค่ะ วันนี้เป้จะมาบอกทิปนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างแน่นอนนะคะไอศครีมข้าวโอ๊ตขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวโอ๊ตนะคะ เป้ใช้เป็น Multi Five Grain
มูสลี่
ตรา McGarrett ที่มีส่วนของข้าวโอ๊ตและธัญพืชอบรวม ห้า ชนิดช่วยควบคุมน้ำหนัก เนื่องจากมีเส้นใยและไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้สูง มีเบต้ากลูแคนที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพื่อให้ต่อสู้กับแบคทีเรีย เชื้อราเชื้อไวรัสได้อย่างดี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเทส่วนของนมลงไปก่อนนะคะ นมนี้นะคะ เราก็จะนำมาต้มกับข้าวโอ๊ตเลย ตั้งให้เดือดนะคะ หลังจากที่นมร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเทข้าวโอ๊ตลงไปนะคะ แล้วก็รอมันสุกค่ะ ปกตินะคะ เวลาทานไอศครีมสาวๆหลายคนนะคะ ก็อาจจะรู้สึกหวั่นใจว่าเฮ้ยทานไอศครีมเนี่ยแคลอรี่สูงนะคะ กลัวอ้วน แต่บอกเลยนะคะ หลังจากที่เป้ใส่ McGarrett ลงไปนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงจุดนี้ค่ะ เพราะเขามีกากใยและไฟเบอร์ที่ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของทุกคนนะคะ ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อ้วนค่ะ ตอนนี้นะคะข้าวโอ๊ตสุกได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะเอามาปั่นนะคะ ผสมกับนม หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเทน้ำตาลลงไปนะคะ เพื่อละลายให้เข้ากันนะคะ นี่จะเป็นการปรุงรสของไอศครีมนะคะ พร้อมกันกับกลิ่นวานิลา เกลือเล็กน้อยนะคะ และผงซินนามอนค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายนะคะ เราก็จะมาเทส่วนของครีมนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ เทครีมลงไปก่อนนะคะ หลังจากที่เทครีมนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของไข่แดงลงไปนะคะ ซึ่งเวลาที่เราใส่ไข่แดงนะคะ จะต้องระมัดระวังมาก เราต้องใช้ไฟเบานะคะ คนให้ไข่ค่อยๆสุกนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงและไข่เนี่ยเราคนไม่ทันนะคะ มันก็จะทำให้กลายเป็น scramble egg หรือว่าไข่คนนั่นเองนะคะ เราก็จะเทลงไปแล้วเราก็จะใช้ตะกร้อนะคะ ค่อยๆคนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เนื้อของไอศครีมนะคะเซตตัวหรือว่าเราเรียกว่าเป็น stabilizer นั่นเองนะคะ ก็จะคนนะคะ รอบๆเลยจนกว่ามันข้นขึ้น หลังจากที่คนไปสักพักนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าส่วนผสมเนี่ยข้นขึ้นนะคะ ก็แปลว่าไข่นะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว วิธีการเช็คนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไม้พายนะคะ แล้วก็ตักส่วนผสมขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนิ้วนะคะ มาปาดลงไป พอส่วนผสมเนี่ยไม่ไหลเข้าด้วยกันก็แปลว่าสุกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เราไปดูกันนะคะว่าจะทำไอศครีมยังไงนะคะ โดยที่ไม่ใช้เครื่องทำไอศครีมค่ะ วิธีการทำไอศครีมโดยไม่ใช้เครื่องทำไอศครีมนะคะ เป้จะใช้ภาชนะนะคะที่มีความลึกนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ เราจะเทน้ำลงนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตัวช่วยเป็นเกลือนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้น้ำแข็งเนี่ยเย็นได้เร็วและยาวนานนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเตรียมถุงซิปล็อกนะคะ ซึ่งเป้ก็จะใส่เป็นสองชั้นแบบนี้ แล้วเราก็จะเทส่วนผสมของไอศครีมของเราลงไปในถุงซิปล็อกเลยค่ะ ไอศครีมอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือออกกำลังกายเลยนะคะเขย่านะคะเขย่าไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวส่วนผสมข้างในนะคะเซตกลายเป็นไอศครีมค่ะ โอเค หลังจากที่เขย่าไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับส่วนผสมของเหลวที่เรามีอยู่ในถุงนะคะ มันก็จะเริ่มเซตนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเย็นมากนะคะ คือตอนนี้มือชาแล้ว โอเค เราก็จะเห็นว่ามันจะเซตมากขึ้นนะคะ ก็เริ่มกลายเป็นไอศครีมแล้ว แบบนี้เลย ซึ่งก็จะเป็นไอศครีมที่แบบพร้อมทานเลยนะคะ แบบ Amazing มากๆเลย ไม่ต้องใช้เครื่องทำไอศครีม ก็สามารถทำไอศครีมได้นะคะ แต่ว่าหลังจากตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะนำไปแช่แข็งต่อได้นะคะ เพื่อให้มันแข็งตัวมากขึ้นค่ะ แค่นี้ส่วนของไอศครีมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บอกเลยนะคะไอศครีมของเป้นะคะ ไม่ได้จบแค่นี้นะคะ จะมีอะไรมาเพิ่มไปดูกันค่ะ ระหว่างที่ไอศครีมของเรากำลังแช่ตู้เย็นอยู่นะคะ ตอนนี้เราจะมาทำส่วนของท็อปปิ้งค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าท็อปปิ้งนี้นะคะ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ไอศครีมสูตรนี้นะคะ อร่อยค่ะ เพราะมันช่วยเพิ่ม texture เพิ่มเนื้อสัมผัสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ crumble ข้าวโอ๊ตนะคะ แน่นอนต้องมีส่วนของ Multi ไฟว์ Grain
มูสลี่
ตรา McGarrett ที่เป้ใช้ในวันนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป้ได้นำไปปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ผสมคู่กับแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็เนยค่ะ และจบด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะคลุกให้ส่วนผสมสี่อย่างนี้นะคะ เข้าด้วยกันค่ะ หลังจากที่ผสมเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ จนกลายเป็นสีเหลืองทองนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอศครีมสูตรข้าวโอ๊ตที่โอเป้ได้ใช้ Multi ไฟว์ Grain
มูสลี่
ตรา McGarrett ที่มีส่วนของข้าวโอ๊ตและธัญพืชอบรวม ห้า ชนิด บอกเลยนะคะ ของที่ดีต่อสุขภาพก็สามารถสร้างสรรค์เป็นเมนูอร่อยๆ แบบนี้ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำตามนะคะ สามารถที่จะหาซื้อ McGarrett ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป และมาแบ่งปันกับเป้ได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe Jessiescape Channel นะคะ อย่าลืมไปลองทำนะคะ บ๊ายบาย